ใส่ไปอีกหนึ่งกระทง
สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลครับ
เอาไม่ได้กด
ตอนนี้เราก็มายังร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ คู่แข่งกับ
อืม
เอ่ออย่าไปว่า
ซิก ซิก
อย่าไปว่าแข่งอ่ะ
เป็นประเด็น
twen twenty two
twenty three twenty four twenty five twenty six
มิเตอร์อัน ไหนมิเตอร์ไฟ
มันมันคู่แข่งกันนะนะ
ไปแม่ตุ้มตาม
เออเอาเอา
ไปจดมิเตอร์ไฟ
ตุ้มตามไปจดมิเตอร์ไฟไว้ไป
จุดมิเตอร์ไฟไว้
จะไปดูตุมตามนะครับ
ช่างเดี่ยวก็จะไป
จ้าโอเค
ช่างเดียวก็จะ
ค่าไฟ
รื้อแล้วนะ
มารื้อบ้านตุมตาม
ก็จบกับตุ้มตามเลยเดือน
ผมนะ
ไปไปดู
นี้
ไป
แค่นี้
เท่านี้ก่อนนะ
เขาบอกให้ถ่ายนะคุณเด็กก็ง่วงมัน
เพราะว่า ต้องยกบ้านหลังนี้ให้แล้วก็ต้อง
นะครับ
ทั้งรื้อทั้งอะไรด้วยก็ใช้ไฟเนาะ
เดี๋ยวจะ ก็เดี๋ยวจะไปดูนะครับภารกิจนะครับ ภารกิจรับนะครับ เราจะมารื้อร้านค้าแล้วก็จะไปรื้อที่นั่น ก็ มาช่วยน้องนะครับ ดูระบบไฟนะครับที่ทำไว้นะครับ ซึ่ง กำลังรื้อเพราะว่า เอฟ ซี นะครับ บ้านเก่าแม่ ฮันนี่ โอ้แม่บ้านเบาหอมนะครับ ซึ่ง
ไฟเขาไม่ได้มัดอะไรมากมายเขาแค่ คาดไฟตรง ฝ้าเพดานเนาะ ตัด
ซึ่ง ม
ตัดสายแล้วก็
ีผู้ใจบุญ
ภายในสามนาทีผมว่าเสร็จอยู่
มอบให้น้อง
เพราะว่ามันมันไม่มีเขาไม่ได้มัดเอาไว้กับ
เราก็มาเจอยูทูบเบอร์ดังๆ
คานเหล็ก
อันนี้อันนี้รื้อมามันก็ใช้ไม่ได้เพราะว่ามันแตกหัก
แห่งบ้านกกอกนะครับ ใช้ไม่ได้ก็ต้องเอาไปครับ
แม่น
เพราะว่ามันมันมันก็มีบางส่วนที่เราตัดตัดซ่อมแล้วก็
ตัดแปะเอา
เป็นเศษแปะ ใช่
อันเนี้ย มันถ้าจะใช้จริงๆอ่ะมันต้องใช้น้องแทม ถ้าใช้อันเนี้ยมันไม่ไปหรอกใช้ซักผ้าใช้ล้างถ้วยล้างจานก็ได้อยู่แล้ว
เฮ้ยไม่ได้หรอกใคร เฮ้ย เฮ้ย
คนเลยใช้บ้าบอคอแตกมุกไม่หาพาเครียด
เครียดเลย เครียดเครียดเครียดนะครับ
อ่ะครั้งเดียวว่าไงสามนาที ตัดเลยไหม
นี่เด้ผมกดมานี่ครีมผมตัดปุ๊บปุ๊บนี่ก็เรียบร้อยเลยแหละเนี่ยครับ
บอ
แม่น
เอา เซมเปิลมึงดูเดี๋ยวคอยถือกล่องให้
มัน
เขากับบุมีไฟไส้แล้วครับ
เอาบอ
เดี๋ยวใจเย็น
อ๋อให้เขาใส่ไฟก่อน
เดี๋ยว ค่อยเขาว่า แทมบอกว่าให้
ให้ฮื้อ
ถอดถอดออกให้มันรื้อบ้านได้
ฮะ
ถอดไฟออกถอดถอดไฟให้มันรื้อบ้านได้
โอ้นี่ละเข้าใจละไอ้ถึงมานะ
ถอดให้มันรื้อบ้านได้
แม่น
แมน
ตอนนี้คือถ้าเกิดถอดไฟแล้วมันสิบเห็นหุ้ง ถอดปุ๊บนี่ข้างในจะมองไม่เห็นเลย มันจะมืดตื้อ
ก็ให้มันเหลือให้มันเหลืออยู่จุดเดียวก็เสียบปลั๊กไว้ไงเขาเขาเสียบปลั๊กได้ไง
เอา เอาอย่างนี้
อืม
อ่าเหลือไว้หลอดนั้นต่อตรงไปหลอดนั้นไป
หลอดหลอดไฟก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขา
หลอดไฟข้างใน
เนี่ยเขาเอาฝาด้านนั้นออกก็
สว่างแล้ว
สว่างแล้ว
โอเคถ้างั้นให้เขา
ใช้ได้แค่แบบ เกี่ยวกับสว่านพวกนี้นะครับ
อ๋อเพราะว่าเขาต้องเสียบสว่านไฟฟ้าเพื่อเพื่อในการรื้อในการเจีย
อืม
อันนี้ออกอีกต้องตัดอีก
ใช่ครับใช่ใช่
เพราะฉะนั้นต้อง ต้องทำเป็นปลั๊กไฟเอาไว้ให้เขา
ครับก็ต้องตัวตัว พวกตัวควบคุมควบคุมไฟนี่ก็ยังเหมือนเดิม
อ่าต้อง
เพียงแต่เราตัดตัดเป็นบางส่วนออก
ต้อง ตัดเป็นบางส่วนที่ไม่ได้ใช้
อืม แล้วก็ให้ช่างเขาทีมช่างเขารื้อเพราะว่า เพื่อนเราเมารื้ออยู่แล้วมันบอก
อืม
แม่นครับ
เออเดี๋ยวให้ก็มันเบิ่งระบบนี้ให้แล้วก็รื้อออกให้
ก็ให้
รื้อระบบมัน
ให้ช่างเดียว
ให้มันเหลือไฟคงที่ไว้แค่หนึ่งจุด
หนึ่งดวง
ครับหนึ่งดวงเพื่อไว้ใช้นะครับ
เป็นไงบ้างคะพี่เดียว
สามนาทีเสร็จ
จุงกระเบบองปโอนกรุบกรุบคะเนีย
บอกเข้าใจ
ไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเข้าใจคนเรียนน้อยมันก็อย่างนี้
เจ้าว่าเพลอคอยมีผู้จักสวัสดี
สวัสดีครับ
ยืนสูงๆนะยืน
ค่ะ
สูงหน่อยสิสูงหน่อยอีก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 
เออยืน ยืนอีก
โอ้ยหมดเท่านี้
อีกอีกอีก
เราเนาะย่อลงแล้วแกก็
หมดเท่านี้
โอ
สูงแล้ว
แกแกมาทีไรเรารู้สึกว่าเราเป็นคนตัวสูงเลย
้ย แต่ก่อนทำไม ทำไมไม่สูง
ฮะ กินกินนมหน่อย
กินนมน้อยมันมันมีได้นมบ่
อีเมตัวน้อย
พ่อแม่ไม่ได้นมให้กิน
ยืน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 อย่านั่ง
อ๋อ
เออ
ไปวิ่งไปจัดการไฟภายในสามนาที
อืม นี่เขายังใช้ไฟอยู่
คือประเด็นคือเขาใช้ไฟอันสว่านอยู่
อืม
อ่า
เออเขายังใช้สว่านอยู่แล้วเขาก็ต้องใช้อันเครื่องตัดอีก
เราก็ปรับเปลี่ยนตัวใหม่
มัน
อ่
ใช่
มันก็
านี่นะ
ไฟมันก็ต้องเก็บไว้
ก็ตัดนี่ตัดนู่นตัดนี่
เออเพราะฉะนั้นเขาต้องเก็บไฟเอาไว้
ค่อยก็คิดไว้แล้วแหละตั้งแต่เมื่อวาน
ผัวเขาเป็นคนเขี่ย เมียเป็นคนเล่น ถ้าเป็นทีมฟุตบอลเขาเล่นเป็นทีมนะ
ไป
เฮ้ย อ่ะ ไปไหน
ไปเบิง
ไปเบิ่งกันไหน
ไปเบิงทางไหนเงินพัน
ไป
เงินเพิ่นระวังเก็บตะปูด้วยพี่น้อง
แล้วก็
ตะปูหลายๆเอาคุณตาทำไมไม่เก็บตะปูไว้
มากับ เหล่ายูทูบเบอร์ นะครับ
ซื้อน่ะหลายตังค์ได้นี่ตะปูนี่
เข้าได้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  คือบอกเก็บไว้นี่
อืม
คือบอกเก็บคือ
หาถุงมาเก็บไว้
อืม
บอกเก็บไว้ไปห้วยหน้าเฮือนไปแน่ให้ไปเหยียบ
เด้อ
อืม
เด่นไป เออ
เอาแล้วพี่นี่ตัวนี้แหละที่หนูบอกว่ามันดูดเขาเมื่อวานน่ะ
หัวได้นี่หัวได้นี่
ตัวนี้เลย
ตรงนี้เหรอ
อันนั้นมันดูดอะไร
ถอดรางถอดเอาเขาเอาเอาหลอดมันออกแล้วก็ถอดรางมันออกมา
ถ้างั้นไอ้คือมาเอามาเอ็นนั่นเหรอคุณกลาง
น้ำมันก็ชั่วออกมาเลย
อิทับ
น้ำมันชั่วออกมา
เพราะว่าตรงนี้หลังคามัน
อืม
หลังคามันรั่วไงครับ
มันรั่ว เออ ตรงนี้หลังคามันรั่วมันหยดใส่หลอดไฟ
อืม แต่ก่อนมันไม่มีน้ำนะ
เอาไปทำที่บ้าน
เขาซื้อหลอดไฟเขาไม่ได้แถมน้ำนะ
บ้าน
ค่ะ
เข้าใจนะ
อยู่ใกล้ๆ
เข้าใจค่ะ
ทีนี้พอหลังคามันรั่วปุ๊บมันก็
แถม
หยด
มีน้ำมา
น้ำ
หยดเข้าไปเขาก็เลยมันมันก็เลยมีน้ำนะครับ ดีสิ
แต่ว่า
ซื้อหลอดไฟแถมน้ำ
ตอนนี้มันใช้ไม่ได้
ดีเด้
ดีไหม
มามันก็แตก
ดีดี
ซื้อร้านร้านคุณนะไม่เคยแถมอะไรเลย
อาจจะ
อ้าว
คิดเต็มเต็มเลยคุณนะ
เอามาแล
ยังไงทีเดียวแล้วแม่มาต่อย
้วทีนี้
ก็คงจะใช้แผ่นเนี่ยที่เราเหยียบอยู่เนี่ย
ทีเดียว
ต่อไปต้องแถมแล้วล่ะ
น้ำนะมันแถมไม่ได้แต่ข้าวกับกับนะให้กินฟรี
อันนี้อันนี้ พื้นอ่ะ ปูอันนั้นเอา
ฟรีเนาะอ๋อ
อืม แล้วก็ไป อันดำนาซอยเอา
พื้นเอาแล้วอันนี้แค่
ใช่
โอ๊ย
พาดเอา
น้ำตาข่อยสิไหลแหม่ ป้าปื้มเจ้าซึ่งมามีน้ำใจต่ออ้ายแท้เนาะ
เอาก็ถามเอ็ดในดูข้าวนะให้กินทุกคนที่เดินผ่านมา
แอดไนให้ข้าวคนกินนะไม่เคยมีเขาไม่เคยสำนึกบุญคุณนะสักคน
มีแต่โดนด่าตามหลังอีกต่างหาก
อาจารย์ผมเนี่ยนี่อาจารย์ผมเนี่ย
แต่ค่อยนะก็ยังมีคนสำนึกบุญคุณอยู่เด้
อาจารย์ เนี่ยครับเนี่ยครับเป็น อาจารย์ผมอีกคนหนึ่งนะครับ
หลายคน เวลา
มือช่างหรอกค่ะ
ลุงพล
อะไรนะครับ
เอานุอะไรพวกนี้มาข้าวเขาก็อิ่มเสร็จเขาก็
อะไรช่างๆครับ
ยกบ้านนะคะ
พนมมือนะ
คุณคุณคุณพูดกับผมนะคุณยืนยืนขึ้นหน่อยสิครับอย่านั่งครับ
ยืนยืน
ยืน
ค่อยค่อยต่อให้เจ้านะ
โอ้ครับอ้าวอ้าวผมผมจะนั่งลงคุย
เจ้า มาถึงกับยอมแล้วทีนี้
ยายพี่น้องมักนั่งถ่ายคลิปตลอด
นี่ก็คือเราพี่น้องยูทูบเบอร์นะ
แกหรือยังตาม
อันนี้น่าจะใช้ไม่ได้ครับ
ครับนะ
จริงมาเบาหลาย
อืม
เพราะว่ามันเป็นรูแล้ว
จดไว้หรือยังมิเตอร์น่ะ
ล้านเต็มๆเลยนะ
ยังเลยครับ
อืม
หนึ่งล้าน
โยครับจดไว้ก่อนนะครับจดมิเตอร์ไว้ก่อนครับ
เอาไหมสักล้าน
เดี๋ยวมา
ก็
โดนดอก
วางแผนเรียบร้อยเรียบร้อย
แล้วมันอยู่ในหัวอยู่แล้วนะ
อยู่
เดี๋ยว
ครับ
ในหัวอยู่แล้วโอ้สุดยอดจริงๆ
มาถอด ไฟ
อืม
ช่างเดี่ยวของเรา
ฮะ
มันมันอยู่ในหัว
ใส่ได้ เข้ามาสิ
กระซิบกันว่าด้านในไทยจะบอกด้านในไทยจะบอกแล้ว
เขาก็มี
แต่ว่าถ่ายลงไปเป็นสิบคลิปแล้ว
อืม
เออกระซิบถ่ายกระซิบ
นี่ก็คือตอนนี้ก็
นี่ก็มาดูบ้านตุ้มตามนะก็เตรียมรื้อ
ยังรื้อรื้ออยู่นะครับรื้อรื้อรื้อ
ตุ้มตามก็กำลังถ่ายมิเตอร์นะ
รื้อ
ถ่ายไว้ก่อน
คุณคิดว่ากี่วันเสร็จครับนี่ครับ
วันนี้น่าจะเสร็จครับ
เสร็จหมดนี้เลยเหรอครับ
ครับ เพราะว่า เดี๋ยวช่างเพิ่นจะมาเพิ่มอีก
อ๋อช่างจะมาเพิ่มอีก
ครับ
ทั้งเหล็กทั้งอะไรนี่มันบอก
แม่นครับ แต่ว่าอันข้างนอกเนี่ยคงซีบ่ได้ไซส์ครับ คงจะได้เอาทิ้ง เพราะว่ามันแตกหมดเลยเห็นเขาลืมมาเห็นไหม มันแตกเบิร์ด
ครับ
เสียดายเนาะ <laughs> เสียดายเพราะว่า
บ่ต้องเสียดายครับเอาไปมันมันก็
แตก
ตัวใดแผ่นมันที่ดีก็เอาไปครับ นะครับนี่ก็คือ
ก็คงได้ตัดแปะ
อ๋อก็ เป็นอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นให้แม่นบ่ โอ้เนาะ นี่ก็คือน้องตูมตามนะครับ ก็จะนำส่วนต่างๆนะครับไปไปสร้างใหม่อีกเนาะ
เอาไปไว้ก่อน
เอาไปไว้ก่อนแม่นบ่ ต้องหาทุนซะก่อนเนาะ
หาทุนทรัพย์ก่อน
หาทุนทรัพย์เอา ค่อยๆก้าว ก้าวทีละขั้น
ครับผม
เป็นกำลังใจให้น้องตูมตามนะครับ
เพราะว่าเหตุผลนี้ก็คือทำไมถึงเราถึงเร็ว
อืม
เพราะว่ากัปตันเพื่อนไม่เช่าต่อแล้ว
อืม
ครับเพิ่น และอีกอย่างก็ จะต้องจ่ายค่าเช่า
ค่าเช่าเนาะ
เราเรา แม่นเฮาเลย
ปาไว้ซื่อๆก็เป็นค่าเช่า
แม่นเฮาก็เลยเอ่อ ตัดสินใจรื้อก่อน
หรือหรือกับเมื่อเก็บไว้เนาะ
ครับ
ก็ดี
แต่ว่าถ้าอยากกัปตันอยากเช่าต่อแล้วเขาบ่บ่เป็นหยังให้เช่าต่ออยู่ต่อได้
เอารื้อแล้วก็ให้เช่าบ่
บ่แม่นอัน เพราะว่าเราไม่รีบนะนะ
อ๋อครับ
แต่ว่ากัปตันบอกว่าพี่รื้อเลยผมผมไม่อยู่แล้วอะไรประมาณนี้
อืม
ก็เลย
อ๋อ อ๋อกัปตันล่ำลาแล้วแมันบ่
ก็เลย กัปตันอยู่ตอนแรกนะ
อ๋อ
กัปตันอยู่ตรงนี้ อืม ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืม
ก็ไม่ได้รีบ <laughs> แต่อยู่ๆกัปตันก็มาเปลี่ยนใจแล้วบอกว่า พี่ เอ่อบ้านหลังนี้ รื้อไปทำบ้านเลย
การรื้อบ้านน่ะ
ก็เลยมารื้อเลย
อืม
ครับ
รื้อเสร็จแล้วแต่ตอนเอาไปทำ
ครับ และอีกอย่างถ้าถ้าไม่รื้อก็ต้องจ่ายค่าเช่า
อืม
ก็เลย
ก็เลยต้องรื้อ
อืมรื้อดีกว่าแล้วเนาะ
ครับ
เอาไว้ก็
เอาไว้ก็
เสียเงินซื้อๆอืมเอาเงินค่าเช่าไปทำส่วนในส่วนอื่นที่จำเป็น
เราก็ไม่ได้อยู่ด้วยเนาะ เอาเงินค่าเช่าไปเป็นค่าช่างที่จะไปประกอบอยู่นู่นดีกว่าเนาะ
นะ
เออเดี๋ยวไปสอบถามตูมตามก่อนรื้อบ้านเสร็จแล้วจะไปประกอบร่างเลยไหมฮะ
โอ้ยรองบประมาณก่อนครับ
ลองงบ
ลองงบก่อน
ก็เอาไปไว้ก่อนเนาะ
คืองบนี่คือมาจากไหนมาจากกระทรวงไหนครับ
YouTube
มาจากกระทรวง YouTube
กระทรวง ยูทูบ
หรือว่าพี่นายอยากให้กู้กู้ก่อนได้ไหม
อืม พี่นายสนับสนุนไปเลย
อืม
ผมร้อยละร้อยอะได้หรือเปล่า
นี่คือบรรยากาศนะครับ
โอ้โหร้อยละร้อย
เออ
เดี๋ยวก็จะเข้าไป
ถอยเลยครับ
ทำการรื้อ
ก็คือรื้อนี่คือรื้อเอาไว้ก่อนใช่ไหมยังยังไม่ได้ก่อสร้างตอนนี้ใช่ไหม
ให้น้องตูมตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ครับผมต้องรองบประมาณก่อน
ค่าค่า
สวัสดีครับ
ค่ารื้อนี่ประมาณเท่าไหร่